สองพันยี่สิบหก Honda Civic Pickup รุ่นใหม่ล่าสุดถือเป็นการเปลี่ยนโฉมครั้งสำคัญของตระกูล Civic ที่หลายคนไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะว่า Civic จะถูกพัฒนาออกมาในรูปแบบรถกระบะ ในปีนี้ Honda ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับวงการยานยนต์ทั่วโลกด้วยการผสมผสานเอกลักษณ์ของ Civic ที่เน้นความสปอร์ตความทันสมัยและการขับขี่ที่สนุกสนานเข้ากับความอเนกประสงค์และความแข็งแกร่งของรถกระบะเพื่อรองรับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองการเดินทางไกลหรือการบรรทุกสัมภาระที่มากขึ้น Civic Pickup ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่มีบุคลิกโดดเด่นไม่เหมือนใคร ในด้านการออกแบบภายนอก Civic Pickup ยังคงรักษา ดี เอ็น เอ ของ Civic ไว้อย่างชัดเจนด้วยเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยว กระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบสปอร์ต พร้อมไฟหน้าเลดทรงเพรียวที่ให้ความรู้สึกดุดันกันชนหน้ามีเส้นคมชัดและช่องดักลมที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วลวดลายพิเศษสำหรับรุ่นปิกอัพที่ให้ความแข็งแรงและทันสมัยด้านท้ายรถถูกออกแบบให้เป็นกระบะขนาดกลางที่มีพื้นที่บรรทุกเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ฝาท้ายสามารถเปิดได้หลายรูปแบบเพื่อความสะดวกในการขนของและยังมีระบบกันกระแทกเมื่อปิดฝาท้าย นอกจากนี้ยังติดตั้งไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความโดดเด่นในเวลากลางคืน ภายในห้องโดยสาร Honda Civic Pickup ออกแบบให้มีความกว้างขวางและสบายตามมาตรฐาน Civic รุ่นใหม่การตกแต่งใช้วัสดุพรีเมียมผิวสัมผัสนุ่มและการจัดวางปุ่มควบคุมที่ลงตัวเพื่อการใช้งานที่ง่ายและสะดวก หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบจุดสอง นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจากแบรนด์ชั้นนำที่มอบประสบการณ์ฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ในขณะที่เบาะหลังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสาร สองถึงสาม คน หรือสามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของภายในห้องโดยสาร ในด้านสมรรถนะ Civic Pickup มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อย แรงม้าและแรงบิดกว่า สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที หรือเกียร์ธรรมดา หก จังหวะในบางตลาดระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบล้อหน้าและแบบ เอ ดับเบิลยู ดี เพื่อรองรับการขับขี่ในสภาพถนนที่หลากหลาย ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้มีความมั่นคงและนุ่มนวลในขณะเดียวกัน ให้การควบคุมที่แม่นยำทั้งในทางตรงและทางโค้ง Civic Pickup ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ เช่น Normal Sport และ Eco เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับในสถานการณ์ต่างๆ ด้านความปลอดภัย Honda จัดเต็มด้วยระบบ HondaSensing เวอร์ชันล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมหยุดและออกตัวอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถมองเห็นรอบตัวรถได้ชัดเจน เพิ่มความมั่นใจทั้งในเมืองและนอกเมือง Civic Pickup ยังมาพร้อมระบบช่วยลงทางลาดชันและระบบป้องกันการลื่นไถลเพื่อให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ในแง่การใช้งานจริง Civic Pickup ออกแบบมาให้รองรับทั้งการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการทำงาน พื้นกระบะมีวัสดุป้องกันรอยขีดข่วนและมีจุดยึดสัมภาระหลายตำแหน่งเพื่อความมั่นคงในการบรรทุก นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกมากมาย เช่นฝาปิดกระบะแบบแข็งหรือแบบนุ่มชุดราวหลังคาหรือกล่องเก็บของแบบติดตั้งในกระบะ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลาย Civic Pickup ยังให้ความสำคัญกับความประหยัดน้ำมัน ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ Earth Dream และระบบตัดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อหยุดรถ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถกระบะในระดับเดียวกัน อีกทั้งยังมีรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรผสานมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า สองร้อยสิบ แรงม้า พร้อมอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดยิ่งขึ้นและการปล่อยมลพิษต่ำ สำหรับราคาจำหน่ายคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม ซึ่งถือว่า Honda วางตำแหน่ง Civic Pickup ให้เข้าถึงได้ง่ายกว่า Ford Ranger Raptor หรือ Toyota Hilux จี อาร์ Sport แต่ยังคงให้ภาพลักษณ์ที่สปอร์ตและแตกต่างอย่างชัดเจน จุดเด่นของ Civic Pickup คือการรวมความสนุกในการขับขี่สไตล์รถเก๋งเข้ากับความทนทานและการใช้งานของรถกระบะ ทำให้มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการรถกระบะขนาดใหญ่แต่ยังอยากได้พื้นที่บรรทุกและความอเนกประสงค์ ในภาพรวม สองพันยี่สิบหก Honda Civic Pickup ถือเป็นการทดลองครั้งสำคัญของ Honda ที่ผสมผสานความเป็นรถเก๋งและรถกระบะได้อย่างลงตัว ดีไซน์สวยสะดุดตาภายในหรูหราและใช้วัสดุดีสมรรถนะตอบสนองได้ดีในทุกการขับขี่ พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยครบถ้วน การมาของมันน่าจะสร้างกลุ่มลูกค้าใหม่ให้กับ Honda และอาจกลายเป็นหนึ่งในกระบะขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในตลาด ถ้าคุณชื่นชอบรีวิวนี้และอยากติดตามข่าวสารรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตาม Auto Thai Garage Review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณสนใจ